TOYOTA HILUX VIGO Champ Double Cab 2.5E VN Turbo Prerunner ปี 2012 นะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมเปิดราคาโคตรถูก สวัสดีครับวันนี้มาพบกับน้องเจ้าสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้นะครับผมมากับ TOYOTA HILUX VIGO Champ Double Cab 2.5E VN Turbo Prerunner ปี 2012 นะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมเปิดราคาโคตรถูกเพียง 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาท ผ่อนงวดเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับที่สำคัญคือออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้นะครับสวยและเดิมแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเราพามารีวิวรอบคันเลยนะครับสำหรับ ตัวด้านหน้านะครับด้านหน้าของตัวรถตัวนี้ก็เป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับนี่ตาไฟนะครับผมขาวสะอาดนะครับ ไม่เหลืองไม่หมองนะครับไม่แตกนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีชุดไฟตัดหมอกคู่หน้ามานะครับ ชุดไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังหน้าโครเมียมนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็ว่าได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ที่สำคัญคือเป็นรถตัวสูงนะครับผมที่ขายราคาโคตรถูกนะครับ สำหรับ ตัวด้านข้างนะครับตัวนี้ถ้าเป็นตัวสูงก็จะมีซุ้มล้อนะครับซุ้มหน้าซุ้มหลังนะครับ ส่วนล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กโตโยต้าเราไปทำเป็นหน้าแม็กดำหน้าเงามานะครับขนาดยางก็265 65 ขอบ 17 นะครับตัวนี้นะครับสวยมากนะครับเดิมๆเลย ยางก็ใช้อีกยาวๆเลยนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับแล้วก็จะตัดขึ้นมาข้างบนนะครับข้างบนก็จะเป็นหูกระจกครอบโครเมียมนะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกนะครับ แล้วก็จะมี Hilux VN Turbo นะครับติดอยู่ข้างตัวรถมานะครับผม สำหรับตัวสูงนะครับ ก็จะมี คิ้วกระสาดนะครับคิ้วกระสาดติดมานะครับผมแล้วก็จะมีตัว บันไดข้างนะครับเอาไว้ขึ้นลงรถนะครับแบบสะดวกสบายนะครับผม ไล่มาเลยนะครับผมด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีซุ้มล้อหลังเหมือนกันนะครับซุ้มล้อหลังแม็กก็จะเป็นแม็ก เดิมของโตโยต้ากันนะครับทำดำหน้าเงามานะครับสวยลงตัวนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยโคตรคุ้มนะครับเพราะว่าได้ราคาโคตรถูกนะครับสำหรับรถตัวสูงของเรานะครับที่ขายเพียง 399,000 บาทนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของตัวรถนะครับสำหรับตัวด้านท้ายนะครับตัวนี้ จะมีกันชนท้ายนะครับนี่ใหม่ๆสวยๆเลยนะครับผมใหม่ๆสวยๆเลยแล้วก็ ไฟท้ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ3ชิ้นแยกนะครับ3ชิ้นแยกแล้วก็จะมีไฟเบรกจุดที่3อยู่ตรงกลางนะครับผม โลโก้โตโยต้าไฮลักซ์ตัว E ตัว E คือตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะครับเป็นตัวรองท็อป เดี๋ยวเราไปชม ภายในห้องโดยสารนะครับว่าคันนี้สวยแค่ไหนแล้วมีอะไรบ้างนะครับไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเราพามาชมภายในห้องโดยสารกันนะครับสำหรับตัวภายในห้องโดยสารคันนี้นะครับ ชุดคอนโซลนะครับตัวคอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีเทานะครับสีเทาตัด สีเบจนะครับภายในรถนะครับแล้วก็คันนี้จะได้เป็นระบบกระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับปรับไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับคือไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับแล้วก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมท มีเป็น พวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power แล้วก็ เครื่องเล่นนะครับตัวนี้สามารถรับรอง CDFM นะครับ AUX USB ได้นะครับนี่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เสียบสาย AUX กับสาย USB นะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับส่วนข้างบนจะเป็น CD MP3 นะครับผม เบาะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีเบจนะครับตัวนี้ เลขไมล์น้อยด้วยนะครับสำหรับคันนี้ 117,212 กิโลเท่านั้นนะครับเป็นเครื่อง 2,500 นี่สตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับแบตไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องนะครับว่าห้องเครื่องเดิมแค่ไหนนะครับผมไปชมเลยครับ เดี๋ยวเราพามาชมกันที่ห้องเครื่องนะครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 cc ดีเซลนะครับ4สูบ 16 วาล์วนะครับผม144 แรงม้าทุกจุดผมบอกเลยว่าเดิมทุกจุดนะครับเดี๋ยวเราพามาชมห้องเครื่องใกล้ๆนะครับตัวนี้คือ เราสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้นะครับเผื่อลูกค้าที่อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดนะครับอยากฟังเสียงเครื่องไปด้วยก็ฟังไปได้ในตัวเลยนะครับคันนี้เป็นเครื่อง VN Turbo นะครับนี่ เลขคานหน้านะครับรถนะครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับเลขคานหน้าอยู่ครบนะครับแผ่นเพจเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับของโตโยต้านะครับไม่ได้เปลี่ยนใหม่มาแต่ใดๆทั้งสิ้นนะครับก็จะมี ระบบเบรก ABS มาด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าได้คันนี้ไปนะครับคุ้มแน่นอนนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับของแถมที่ผมจะมีให้นะครับประกันภัยบนท้องถนน1ปีนะครับพรบภาษีค่าจัดโอนฟรีทุกอย่างนะครับแล้วก็จะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน1ปีทั่วไทยนะครับแถมให้อีกนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 0812386699 นะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ